ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จาก Web น้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัว Windows 10 นะครับ ด้วยตัว USB Flash Drive นะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยจะสอนละเอียดนะครับ โดย คนที่ไม่เคยติดตั้งเองเนี่ยก็สามารถนำไปติดตั้งเองได้นะครับ โดยสามารถทำตามคลิปได้ โดยจะ มีstep การทำตั้งแต่ตัว เสียบแฟลชไดรฟ์ reboot เครื่องเลยนะครับ โดยละเอียดมากนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เตรียม มีลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ เป็นวิธีทำ Windows 10 ให้บูตด้วย USB ได้นะครับ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัว วิธีดาวน์โหลดตัว Windows 10 นะครับ จาก Microsoft นะครับ ก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปเหมือนกัน มีลิงก์แปะให้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ให้ไปดูวิธีนั้นก่อนได้นะครับ หรือจะดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปทำก็ได้นะครับ ให้เสียบตัว USB flash drive นะครับ ที่ ทำให้ boot Windows 10 ได้นะครับ โดยจะเป็น PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ได้เช่นกัน หลังจากที่เสียบ USB เข้าสู่หน้าที่เครื่องของเรานะครับ จากตัวอย่างนี้แอดมินใช้ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ โดยของโน้ตบุ๊กของแอดมินเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อ Dell นะครับ หลังจากที่ Restart นะครับ จะเข้าสู่หน้า BIOS นะครับ หน้า BIOS Reboot เข้าตัว จะเข้าสู่หน้า ตั้งค่าต่างๆนะครับ ที่หน้า BIOS เนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่า Boot Option เนี่ยให้กดอะไร นะครับ อย่างของแอดมินก็จะมี Boot Option ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือปุ่ม F12 นะครับ โดยมีลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ ผมจะแปะไว้ให้ว่า โน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อเนี่ยให้กดปุ่ม Option Boot Option เนี่ยกดปุ่มอะไรนะครับ หรือสำหรับคนที่หน้าเครื่องไม่แสดงนะครับ ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้ ก็ ให้เลือก เป็น USB flash drive ของเรานะครับ หลังจากที่เรากด F12 เข้ามาเนี่ย ให้เลือกเป็น boot ผ่าน USB ของเรานะครับ โดยแต่ละเครื่องเนี่ย การแสดงผลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นแสดงเป็นยี่ห้อแฟลชไดรฟ์ยี่ห้อนั้นเลยนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะขึ้นเป็นdevice remover นะครับ ก็จะไม่เหมือนกันอย่างของแอดมินเนี่ย ก็แสดงเป็น USB storage device นะครับ ก็เลือกเป็น USB ของเรานะครับ จากนั้นพอเลือกเสร็จเนี่ย จะมาเข้าสู่หน้าตา Windows Boot Manage นะครับ สำหรับคนที่เลือกเป็น ของผมเนี่ย เลือกดาวน์โหลดจาก Microsoft เนี่ยเป็นให้มีทั้งตัว Windows 64 บิต แล้วก็ 32 บิตอยู่ด้วยกันนะครับ พอหน้าบูตเข้ามาเนี่ยจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ก็ ในตรงนี้นะครับ หากเครื่องของใครนะครับ หากเครื่องของเราเนี่ยมี Memory ตั้งแต่ 4 GB ขึ้นไปเนี่ยให้เลือกเป็น 64 บิตนะครับ สำหรับ น้อยกว่า 4 GB เนี่ยก็ให้เลือกเป็น 32 บิตนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า 32 บิตเนี่ยจะมองเห็น Memory เนี่ยไม่เกิน 4 GB นะครับ ถ้าเกิน 4 GB เนี่ยเราต้องเลือกเป็น 64 บิต สำหรับเครื่องที่มีแรม 4 GB ขึ้นไปนะครับ เช่น 8 GB 16 GB ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ของแอดมินเนี่ยเลือกเป็น 12 32 บิตนะครับ เพราะว่า Memory ของผมเนี่ยไม่เกิน 4 GB นะครับ จากนั้นก็เลือก เวอร์ชันที่เราต้องการเสร็จแล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ ก็จะโหลดเข้าสู่ตัว Windows 10 นะครับ ที่หน้า Windows in Setup เนี่ยครับ จะเป็นให้เราตั้งค่าในส่วนของภาษานะครับ แล้วก็โซน time เวลานะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด ในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับตัว Windows ที่เราดาวน์โหลดจาก Microsoft มานะครับ ว่าเราเลือกเป็นภาษาอะไรนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พอบูตเข้ามาหน้านี้เนี่ย ให้ แนะนำให้ยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้กด next ไปก่อนนะครับ แล้วเราไปถ้าเกิดจะ add ภาษาไทยหรือว่าอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ให้ไปเปลี่ยนที่หลังนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Windows เสร็จไปเรียบร้อยค่อยไปทำการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร โดยแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับ กดที่ปุ่ม next ครับ แล้วก็เลือกที่ install now นะครับ จะมาที่หน้า activate Windows นะครับ ก็ตรงนี้ สำหรับใครที่ต้องการใส่ product key ไปเลยก็สามารถป้อนไปได้เลยนะครับ แล้วก็ หากต้องการยังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็คลิกที่ I don't have a product key นะครับสำหรับแอดมินคลิปนี้จะคลิกข้ามไปก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ข้ามไปก่อน หน้านี้ก็ให้เลือกเวอร์ชันตัว Windows ที่เราต้องการนะครับ จะเป็น Windows Pro หรือว่า Windows Home นะครับ ก็แล้วแต่ ตามคลิปก็จะเลือกผมจะเลือกเป็น Windows Pro นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Windows Pro ดีกว่า ก็ขึ้นอยู่กับ Product Key ที่เราซื้อมานะครับ ก็ ให้เลือกตามนั้นนะครับ ของแอดมินเลือกเป็น Pro นะครับ คลิกที่ Next นะครับ คลิกที่ I accept นะครับ แล้วก็ตามด้วย ปุ่ม next นะครับ คลิกไปเลย แล้วก็เลือกที่ Custom นะครับ Custom Install Windows Only นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย ตัวนี้จะเป็นแบ่งใน 2 กรณีนะครับ จะเป็นกรณีที่เคยติดตั้งตัว Windows มาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยติดตั้งตัว Windows นะครับ ในกรณีที่เราเคยติดตั้ง Windows มาแล้วเนี่ย จะเห็นเป็น partition อย่างนี้นะครับ ก็คือจะมี สำหรับเครื่องที่ติดตั้ง Windows 7 Windows 8.1 มาเนี่ย จะมีตัว partition system ตรงนี้นะครับ เป็น partition 1 แล้วก็ partition 4 partition 2 เนี่ยก็คือ drive C ของเรานะครับ ให้เลือกที่เป็น partition drive C ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ format นะครับ อันนี้ในกรณีที่ติดตั้ง Windows มาแล้วนะครับ คลิก format 1 ทีนะครับ แล้วก็คลิกโอเค นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่เคยติดตั้ง Windows นะครับ เดี๋ยวผมจะลบ partition ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแบ่ง partition กันใหม่สำหรับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตั้ง Windows นะครับ หรือเป็นคอมที่ซื้อมาใหม่เลยนะครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเจอฮาร์ดดิสก์ของเราแบบนี้นะครับ ให้คลิกเลือกนะครับ แล้วก็คลิกที่ New ตรงนี้นะครับ เพื่อแบ่ง partition กำหนด partition โดยแบ่งครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการกำหนด partition สำหรับ drive C นะครับ โดยแบ่ง partition ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ขนาด หน่วยจะเป็นเมกนะครับ MB ตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นเมก โดย 1024 เมกเนี่ย 1024 จะเท่ากับ1จิกเอ้ย1จิกใช่ครับ แล้วก็ กำหนดตามที่เราต้องการ ของผมก็จะเป็น เลือกที่100 100จิกนะครับ คลิกที่ apply นะครับกำหนดเสร็จคลิกที่ปุ่ม apply จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้ง จากนั้นเราจะได้ partition 2 แล้วก็ partition 1 นะครับ partition 1 ก็จะเป็น drive system นะครับ เพื่อเก็บข้อมูล ต่างๆของ system นะครับ แล้วก็ drive C ของเรานี่ก็คือ partition 2 นะครับ แล้วก็จะมี ถ้ามี hard disk เหลือนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็น มีส่วนที่เหลืออยู่ก็คือตามตัวอย่างตามคลิปเนี่ยจะเห็นเป็น 60 จิกนะครับ ก็ให้แบ่งเป็น drive D ของเรานะครับ คลิก new นะครับ หากต้องการกำหนด drive D ขนาดของ drive D ก็ให้กำหนดไซส์ไปนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม apply ครับ จากนั้นเราจะได้อย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ให้คลิก format ที่ drive C 1ทีนะครับ เลือกที่ partition 2 แล้วก็คลิก format นะครับ แล้วก็พูดปุ่มโอเค Partition 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้คลิก Format อันนี้ในกรณีที่ยังไม่เคยติดตั้ง Windows นะครับ ให้คลิกที่ Format นะครับ สำหรับใครที่เคยติดตั้ง Windows มาแล้วนะครับ ไม่ต้องคลิก Format ไดดีนะครับ ให้คลิก Format เฉพาะได C นะครับ ถ้าคลิก Format ไปเนี่ย ข้อมูลหายแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เคยติดตั้ง Windows มาแล้ว เสร็จแล้วเลือกที่ได C ของเรานะครับ ก็คือ Partition 2 เลือกเสร็จนะครับ คลิกที่ปุ่ม Next นะครับ เพื่อติดตั้งตัว Windows ต่อไป ตัวนี้ให้เรารอนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนั่งรอจนกว่า คอมพิวเตอร์จะ install ตัว Windows เสร็จนะครับ โดยพอหลังจากเสร็จเนี่ยจะเข้าสู่หน้าตัวตั้งค่าตัว Windows เองนะครับ โดยอัตโนมัติ โดยระหว่างนี้อาจจะมีรีบูตเครื่องประมาณ 2 รอบนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ให้เรารออย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ตัว Windows ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า Setting นะครับสำหรับตัว Windows ของเรานะครับ ก็ให้เราคลิกที่ Use เลยนะครับ Use Express Setting เลยนะครับ คลิกไปเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ให้รออย่างเดียวนะครับ โดยเครื่องเนี่ยจะตั้งค่าให้นะครับ โดยพอเสร็จจาก step นี้นะครับ เครื่องเนี่ย จะ reboot อีกครั้งนะครับ1รอบนะครับ หลังจากที่บูตเข้ามาอีกครั้งนะครับ ก็ให้เราเลือกตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าในกรณีที่เราเป็นเครื่องบริษัทนะครับ ก็ที่มี Domain Controller นะครับ หรือว่ามี AD อยู่นะครับ ก็เลือกเป็นอันบนนะครับ เพื่อที่จะจอย AD ก็ของเรานะครับ ถ้าเกิดต้องการไม่ต้องการจอย AD หรือว่าจอยที่หลังนะครับ ก็เลือกให้เป็น I know it นะครับ ก็คือ เลือกที่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปบ้านนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม next นะครับ ตรงนี้จะเป็นการให้ sign in ด้วยตัว Windows Microsoft Account นะครับ ก็คือตัวอีเมลนั่นเองนะครับ ในที่นี้หากต้องการ sign in นะครับ ให้ใส่ อีเมลนะครับ ของเราเข้าไปเลยนะครับ ที่เป็นของ Microsoft นะครับ โดยจะเป็น @hotmail @outlook @microsoft อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เรา หากไม่มีก็กด create ตรงนี้ได้เลยนะครับ create ตรงนี้นะครับ เพื่อ create account ในกรณีนี้ของคลิปนี้นะครับแอดมินจะ create ด้วย ตัว local account นะครับ ก็คือเป็น ไม่ใช้เป็นอีเมลของ Microsoft นะครับ ให้คลิกที่ Skip นะครับ ข้ามไปนะครับ Skip this step นะครับ ข้าม step นี้ไปนะครับ จากนั้นจะเป็นการ create ตัว local account นะครับ ก็คือจะเป็น user ที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ ก็กำหนดชื่อ account ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ password นะครับกำหนด password ทั้ง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ password hint ก็คือเป็นการใบ้นะครับ เป็นคำใบ้ password ในกรณีที่เราลืม password เข้าเครื่องนะครับ หากไม่ต้องการตั้ง password ก็ให้ปล่อยว่างไว้แบบนี้นะครับสำหรับแอดมินก็จะปล่อยค้างว่างไว้นะครับ โดยไม่ต้องมี password เปิดเครื่องขึ้นมาก็เข้าเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม next นะครับ เราจะเข้าสู่หน้า Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์ให้เรานะครับ ให้เราตรงนี้ให้เรารอสักครู่นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตัว Windows 10 Let's start แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตา Windows 10 ของเรานะครับ ก็ที่เหลือก็ไปตั้งค่าต่อนะครับ ตามที่เราต้องการจะลงโปรแกรมอะไรเพิ่มก็ตามสบายเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Windows 10 นะครับ ด้วย USB Flash Drive นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนมือใหม่ก็ทำตามได้นะครับ ก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับ ส่วนตัว Windows 10 ก็ดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าอยากให้สอนการตั้งค่า Windows อะไรต่อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ หรือติดตามแฟนเพจได้นะครับ ที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างนะครับ ก็ไปกดติดตามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ